เมื่อสามพลังแห่งรากฐานการทำงานของปตท รวมพลังการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ เพื่ออนาคตกำลังจะเกิดขึ้น ชาวปตท จะประกาศความสามารถ สะท้อนความคิดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ผ่านสุดยอดผลงานแต่ละประเภท ภายใต้วิสัยทัศน์ของปตท เรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพองค์กร ในทิศทางกลยุทธ์เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายองค์กร แห่งความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน ตอกย้ำการเป็นบริษัทข้ามชาติชั้นนำ ไทยพรีเมียร์ มัลติเนชั่นแนล เอเนจี คอมพานี Knowledge Management การบริหารจัดการองค์กรความรู้อันทรงคุณค่า ทั้งภายในและภายนอกองค์กรอย่างเป็นระบบได้แก่ การสร้างองค์ความรู้ การรวบรวมองค์ความรู้ การจำแนกและการจัดเก็บองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ การแลกเปลี่ยน แบ่งปันองค์ความรู้ การนำองค์ความรู้ไปต่อยอดประยุกต์ใช้ จากกระบวนการดังกล่าว ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สะดวกรวดเร็ว ก่อให้เกิดคลังความรู้อันทรงคุณค่านำไปพัฒนาการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อมุ่งสู่การเป็น Technologically Advanced and Green National Oil Company หรือ แท็กน็อก ที่สร้างความต่าง เพิ่มมูลค่าให้องค์กร และเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขัน ให้เป็นที่เชื่อมั่นในระดับสากล Innovation โอกาสมีไว้สำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ร่วมผลักดันนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศ สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และโอกาสในการดำเนินธุรกิจให้กับองค์กร และเพิ่มคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้เสีย Innovation สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ที่แตกต่าง ก่อให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น สินค้า ผลิตภัณฑ์ การบริการ การดำเนินธุรกิจรูปแบบใหม่ กระบวนการใหม่ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือในการปฏิบัติงานใหม่ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยความเชื่อที่ว่า ทุกความคิดเราทำได้ พี ที ที We Can จากความมุ่งมั่นและสร้างสรรค์ของพวกเรา ชาวปตททุกคน ผลักดันพลังความคิด ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อความยั่งยืนของปตท Spirit วิถีแห่งปตท พี ที ที Way คือหลักการและความเชื่อที่กลุ่มปตท จะยึดถือปฏิบัติร่วมกันต่อกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของกลุ่มปตท ซึ่งพนักงานกลุ่มปตททุกระดับมีค่านิยม Spirit เป็นวิถีปฏิบัติ และใช้ยึดเหนี่ยวต่อกัน เสริมสร้างความสำเร็จอันยั่งยืนของกลุ่มปตท โดย พี ที ที Way เปรียบเสมือนไม้แบบ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติต่อกันของบริษัทในกลุ่มปตท และ Spirit เปรียบเสมือนเหล็กเส้น ที่ยึดเหนี่ยวพนักงานทุกระดับชั้นให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ภายใต้สามพลังแห่งรากฐานอันยิ่งใหญ่ ที่เกิดจากการทำงานร่วมกัน ทั้งระดับผู้บริหารและพนักงานกลุ่มปตททุกคน ผนึกกำลังกันในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ท้าทาย และวันนี้พวกเราพร้อมแล้วที่จะนำเสนอผลงานต่างๆที่ทรงคุณค่าให้ชาวปตททุกท่านได้ชื่นชม ต่อยอดความสำเร็จด้วยรางวัลอันทรงเกียรติให้กับตัวแทนของทั้งสามขุมพลังกับ เค เอ็ม Award สองพันสิบสี่ พี ที ที Innovation Awards สองพันสิบสี่ Spirit Award สองพันสิบสี่ ที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กลุ่มปตท เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งและประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืน เค เอ็ม Innovation Spirit Days สองพันสิบสี่ Foundation for the Future ร่วมพลังพัฒนาศักยภาพสร้างสรรค์เพื่ออนาคตปตท.